สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ พามาเบิ่งพ่อใหญ่เหลาครับ เฮ็ดมันครับ เฮ็ดมันมันคือบ้านคือเมืองครับ เบิ่ง เอาหัวลากมาใส่ครับ โอ้ มาสองนะครับวันนี้ นู่น มีหกล้ออยู่ข้างหน้าด้วยคันหนึ่งนะครับ นี่ แบ่งกันคนละครึ่ง สูตรพ่อใหญ่เหลาครับ เบิ่ง ลงทุนนี่เป็นตาหน่ายครับ แต่ว่ากำไรบ่ต้องถามครับพุ้นน่ะ เบิ่งท่าทางเอา ของแท้ครับ เออ ยก บ่ยกคานบ่ พุ้นน่ะ ยกขึ้น ยกขึ้นจักหน่อย อีก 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 พอ ถอยหลังบ่ ถอยหลังบ่ ของแท้ครับ ให้ทายครับ เต็มรถนี้ได้กี่ตันครับ นี่ เต็มหัวลากนี่ครับ ได้กี่ตัน ใครพอรู้ก็คอมเมนต์มานะครับผม ให้ทายครับ ก็เป็นเที่ยวแรกนะครับ ที่ว่าจะที่ใส่หัวลากนะ ส่วนมากเราใส่พ่วงแม่ลูกครับ แล้วก็เป็นรถเดี่ยว 10 ล้ออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าแปลงนี้มันเยอะครับ 20 กว่าไร่ครับ ยาวไปถึงนู่นเลย ประมาณ 20 กว่าไร่ก็หลายเที่ยวนะครับ นี่ถอนไว้ประมาณ 10 ไร่มั้ง 10 ไร่ก็น่าจะ 10 ไร่ น่าจะประมาณ 50 ตันได้นะ ตรงนี้นะครับ 40-50 ตันได้ เพราะว่ามันข้างล่างนี่หัวใหญ่มากครับ นี่ ยกสองนะครับ ยกสองคัน มาตรฐานว่าจะว่า ทีมงานพ่อใหญ่เหลา นี่ ต้นทุนบ่ต้องคิดครับ สิ่งที่เฮ็ดมานี่กำไรอย่างเดียวแล้ววะ อย่าไปถามหาต้นทุน ของแท้ครับ รับจบให้ทุกงานครับผม ก็ได้ มาตรฐานว่าจะว่า ป๋าเหลาบอกจัดเต็มกล่องครับ คันนี้ใส่เนื้อได้ 34 ตันนะ ตามน้ำหนักนะครับ แต่ว่าผมดูคอกแล้วกระบะแล้วมันน่าจะได้ไม่ถึงครับ มันน่าจะได้อยู่ประมาณสูสี 20 อะนะครับ สูสี 20 ตันนะครับ ก็ลองดูครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ มันแถวนี้หญ้าเยอะ หัวไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าข้างล่างนี่ โห เดี๋ยวผมพาไปดูทุกคน คนงานเป็นร้อยครับ ทีมงานพ่อใหญ่เหลาเบิ่ง คนงานเป็นร้อยครับ เบิ่งคนงานเราครับ รถไถสองครับ รถพ่วงสอง เป็นไดครับ เบิ่ง นี่แหละครับ ขาดทุนไม่ว่าครับ เสียหน้าไม่ได้ครับ พ่อใหญ่เราว่า เต็มบ่เนี่ย เอา นี่เครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่งตัวนี้อีก โอ้ หลายเติบเด้นี่ ของแท้ปะ ปู่ดำ เต็มบ่นี่ ฮะ บ่ ไฮ่นี่เต็มบ่นี่ แต่ว่าเบิดพอดีมั้งเนาะ สองคันเฮานี่ เอาปู่ เบิดพอดีบ่ ฮะ แม่นบ่ เออ อ่ะ ให้ FC ทายครับ ได้กี่ตันครับนี่ สองคันนี้เป็นหกล้อกับหัวลากนะครับ เสียบเอา เสียบเอา มันเบิดน่ะ อย่าว่าให้ขึ้นไปอีกถงหัวลากอะ เอามันได้ 15 ตันเด้อรถเจ้าอะ น้ำหนักรวมนะ พู้นน่ะ เออ กันดีว่า หัวลากเอาจัก 14 ก็พอ นี่ เป็นไดครับ มันเป็นมันนาครับ แต่ว่านามันโนนครับ มันเลยอยู่ได้โดนครับพี่น้อง นี่ อู้ ได้พอ 4 ตันบ่นี่ปู่ ฮะ ได้พอ 4-5 ตันบ่นี่ รถหยังกระป๋องเนี่ย โอ้ <laughs> ใช่บ่นี่ บ่ผ่านเด้อนี่ <laughs> เนี่ย หัวลากเต็มแล้วครับ ฝนตกครับพี่น้อง เต็มแล้วมาจอดไว้ ฝนตกพอดีครับ <coughs> แต่ว่าก็ได้จักตันเนาะ FC ว่า แต่ยางไม่แบนเลยครับ <laughs> ผมว่า 10 กว่าตันนี่แหละนี่ เทใส่ เทใส่ ไม่ได้เหยียบนะ เทใส่ เทใส่เลย แล้วแต่ว่าเขาก็ว่า 20 แล้วถึงบ่ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ เจอกันโรงปุ๋ยนะครับ จักหน่อยนี่แหละออกไปครับ เจอกันโรงปุ๋ยนี่ ส่วนคันนี้ก็กำลังสิเต็มครับ เหลืออีกบ่หลายรอบดอก ก็เต็มแล้วนะครับ อีกจักคราวครับ นี่ เอ้า ก็เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวล่ำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ